เอาละครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมคนดีคนเดิมอีกแล้วครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้กับเป็ดแมตช์เดย์ครับ ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับศึก UCL รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับทั้งนัดแรกนัด 2 กรุ๊ปแรกแล้วก็กรุ๊ป 2 นะครับก็ผ่านพ้นนะครับไปถึงรอบต่อไปเรียบร้อยครับ และวันนี้ 5 ตัวชัวร์จริง 5 ตัวน่าเชียร์ครับยังคงอยู่ในช่วงโปรแกรมกลางสัปดาห์ครับกับศึกยูโรปาลีกและก็ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับที่คัดและก็จัดสรรมาให้ครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับในค่ำคืนนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าผมก็มุ่งเน้นไปที่ยูโรปาลีกล้วนๆเลยครับกับ 5 ตัวชัวร์จริงนี้ คัดมาเฉพาะตัวเต็งๆครับคัดมาเฉพาะตัวที่เล่นได้ แล้วก็คัดมาเฉพาะตัวที่มีอัตราการทำกำไรที่เกิน 70% เท่านั้นครับ ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าผ่านมาถึงในรอบนี้แล้วนะครับรอบแรกก็น่าจะรู้ผลกันไปแล้ว รอบนี้จริงจังวัดผลกันอย่างแน่นอนครับ ใครที่ไม่อยากจะพลาดแนวทางการทำกำไรดีๆ เปิดใจฟังคลิปนี้ครับการันตีพาพี่ๆมีกำไรกินทุกวันแน่นอนครับ เอาล่ะนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มศึกฟุตบอลคู่แรกที่คัดและก็จัดสรรกันให้เลยดีกว่านะครับกับศึกยูโรปาลีกครับตอนเที่ยงคืน 45 คู่แรกที่คัดและก็จัดสรรให้ครับเจ้าบ้านจากลาลิกาสเปนครับแอตเลติกบิลเบาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AS โรม่าหมาป่ากรุงโรมครับจากกาโชเซเรียอาอิตาลีครับโดยนัดแรกนะครับที่ทั้งคู่นี้เจอกันเนี่ยก็เล่นในบ้านของโรม่าก่อนนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานัดนั้นเนี่ยก็เป็นโรม่าครับสามารถเฉือนเอาชนะบิลเบามาได้ก่อนด้วยสกอร์ 2-1 ตอนนี้ก็ถือได้ว่าโรม่านะครับได้เปรียบมากกว่าเพราะว่านำไปก่อน1ประตูครับแต่ก็บิลเบาไม่ได้ตามมากเพราะตามแค่ประตูเดียวเท่านั้นยังถือว่าสู้ได้ครับแล้วมาดูฟอร์มของแต่ละทีมกันหน่อยดีกว่านะครับเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างบิลเบาครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้เกมเดียวเท่านั้นครับใน5นัดหลังสุดนี้ค่อนข้างย่ำแย่เสมอ2และก็แพ้ไป2เกมครับเกมล่าสุดกลับมาเล่นในลีกนะครับเจอกับมายอร์กาไม่มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นครับเสมอกัน1-1นัดก่อนหน้าในยูโรปาลีกก็เพิ่งจะบุกไปแพ้โรม่ากลับมา 2-1 นั่นแหละซึ่งฟอร์มโดยรวมพักหลังของบิลเบาค่อนข้างย่ำแย่เป็นอย่างยิ่งครับส่วนอัตราการทำกำไรนะครับของบิลเบาก็แทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยก็ได้5นัดหลังสุดนี้ครับพวกเขาสามารถทำกำไรมาได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับก็คือเกมที่สามารถเอาชนะทางด้านของบายาโดลิดมาได้ด้วยสกอร์7-1นะครับนัดนั้นเนี่ยก็ต่อบายาโดลิดนะครับอยู่ที่ประมาณ2ลูกสามารถถล่มเอาชนะไปได้ 7-1 กินเต็มและนัดที่เหลือนะครับเป็น4นัดนี้ไม่สามารถทำกำไรได้เลยล่าสุดเจอมายอร์กาต่อเขาจบเสมอทีมต่อเสียทีมรองกินนัดก่อนหน้าก็บุกไปแพ้โรม่ากลับมา 2-1 ก็เสียเต็มซึ่งก็นัดนี้นะครับบอกได้เลยว่าเจ้าบ้านอย่างบิลเบาก็เป็นรองค่อนข้างมากครับแล้วมาดูฟอร์มของโรม่าดีกว่านะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าในช่วงหลังๆมานี้นะครับสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมานี้โรม่ากำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเป็นอย่างยิ่งครับ5นัดหลังสุดนี้รวมทุกรายการของโรม่าพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับสามารถเก็บชัยมาได้5นัดติดต่อกันเลย ล่าสุดกลับมาเล่นในลีกอีกครั้งหนึ่งครับสามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะเอมโปลีได้ 1-0 ก่อนหน้านี้เจอบิลเบาก็ถล่มไป 2-1 นะครับแล้วก็นัดก่อนหน้าเจอโคโมโดนใบแดงครับก็สามารถเฉือนเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์2-1 ซึ่งโดยรวมถือว่าดีมากและอีกอย่างหนึ่งครับที่ดีมาพร้อมๆกับฟอร์มนะครับหากว่าฟอร์มดีอัตราการทำกำไรก็ดีครับ5นัดหลังสุดของอัตราการทำกำไรโรม่าครับ5นัดนี้สามารถกินกำไรมาได้ทุกนัดเลยครับ5นัดติดต่อล่าสุดก็บุกไปต่อเอมโปลีครึ่งลูกชนะ 1-0 กินเต็มนัดก่อนหน้าเจอบิลเบาเปิดเสมอเป็นโรม่าเฉือนชนะ 2-1 ก็กินเต็มและนัดที่เจอโคโมต่อโคโมครึ่งลูกชนะ 2-1 ก็กินเต็มซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าใน5นัดหลังสุดนี้โรม่าพกฟอร์มที่ดีมาด้วยครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังแบบว่า peak ๆเลยเพราะก่อนหน้านี้ในช่วงประมาณต้นๆฤดูกาลโรม่าฟอร์มค่อนข้างย่ำแย่เป็นอย่างยิ่งครับแต่พอเป็นพักหลังนี้เปลี่ยนโค้ชไปแล้ว2คนนะครับเลยทำให้โรม่าก็เริ่มจะกลับมาจูนเครื่องติดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วนัดนี้นะครับก็สลับเหย้าเยือนครับนัดที่2ของยูโรปาลีก16ทีมสุดท้ายครับโรม่าก็บุกมาเยือนบิลเบาซึ่งก็อย่างที่รู้กันนะครับนัดแรกก็เป็นโรม่าครับสามารถเอาชนะไปได้ก่อน 2-1 ซึ่งตอนนี้ก็โรม่าถือแต้มต่อนะครับเหนือค่อนข้างกว่าแต่เนื่องจากนัดนี้เล่นในบ้านบิลเบานะครับซึ่งแต่ละคนก็อันตรายในบ้านอยู่แล้วเป็นบิลเบาเนี่ยที่ต่อโรม่าอยู่ที่ครึ่งลูกนี่ถึงได้บอกครับมันไม่ได้ห่างกันมากถึงแม้ว่าบิลเบาเนี่ยจะตามอยู่1ประตูก็จริงแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ห่างขนาดนั้นบิลเบาถึงขั้นต่อมาที่ครึ่งลูกเลยครับเพราะว่าเป็นบอลวัดผลนะครับประตู2ประตูก็คือรู้เรื่องเลยถ้าหากว่าจบที่บิลเบาชนะ 1-0 ก็ไปต่อเวลากันเอาแต่ถ้าหากว่าจบที่บิลเบานะครับชนะขาดเกิน2ประตูก็บิลเบาการันตีแต่ถ้าหากว่านัดนี้จบเสมอไม่ว่าจะด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ตามก็เป็นโรม่าที่ผ่านเข้ารอบต่อไปเพราะมีประตูนำก่อนแล้ว1ประตูครับเพราะฉะนั้นดูจากทรงแล้วนะครับโอกาสจบเสมอมีค่อนข้างเยอะครับเพราะโรม่าอย่างน้อยก็ต้องเอาชัวร์บุกมายิงสักประตูแหละหากว่ายิงไม่ได้จบเสมอก็ไม่เป็นไรส่วนทางด้านของบิลเบานะครับฟอร์มพักหลังนี้ก็ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับก็ไม่ได้รู้สาเหตุหรอกว่าทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยแต่หากว่าคู่นี้วัดกันแล้วปอนต่อปอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือว่าเกมเยือนของทั้ง2ทีมนี้เอามาบวกแล้วก็ลบกันโรม่านะครับมีภาษีที่ดูดีกว่าไม่ว่าจะเป็นสภาพนักเตะแท็กติกก็ตามซึ่งทั้งคู่นี้ตัวที่เด็ดก็มีครบนะบิลเบาก็อินยากี้วิลเลียมส์นะครับนิโก้วิลเลียมก็อยู่ศูนย์หน้าตัวเป้าก็อยู่ครบหมดนะครับตัวสำคัญโรม่าก็มีดิบัลล่านะครับดอบบิกก็ยังคงอยู่กันครบพวกกองหน้ากองกลางกองหลังอยู่ครบหมด ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าทีมที่ดูแล้วเหนือกว่ายังไงก็หนีไม่พ้นโรม่าครับเพราะฉะนั้นติดและเลือกเชียร์การันตีไปที่ทีมรองวางไปครึ่งลูกครับ AS โรม่านัดนี้บุกมาไม่จบเสมอก็เฉือนชนะครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่โรม่าซ่ากว่าครับเอาล่ะนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับคู่แรกที่ได้คัดและก็จัดสรรให้ ก่อนจะไปเริ่มในคู่ต่อไปนะครับก็ขออนุญาตพาแวะสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันครับสำหรับท่านใดนะครับที่หาแนวทางการทำกำไรดีๆอยู่นะครับก็ขอให้กลุ่มครอบครัวฟุตบอลนะครับที่ผมดูแลอยู่เป็นหนึ่งในตัวเลือกของพี่ๆละกันครับเพราะในกลุ่มผมนะครับก็มีแนวทางให้พี่เนี่ยเลือกรับเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น VIP ที่การันตีเข้าทุกวันครับตัวเน้นสกอร์สูงตัวเน้นต่ำสเต็ปสูงสเต็ปต่ำสเต็ปเต็งรวมไปถึงบอลสดครับแล้วก็สูตรบอลสดสูงแรกที่คัดจัดสรรมาให้ในรูปแบบของตารางครับ8อย่างนี้สามารถเข้ามารับได้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับใครอยากจะบวกหรือว่าอยากจะมีกำไรนะครับหรือว่าอยากจะมาหาแนวทางการทำกำไรใหม่ๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่อยู่ตรงนี้นะครับหรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วทักหาผมได้เลยครับเอาล่ะนะครับไปเริ่มกันที่คู่ต่อไปครับยังคงอยู่ที่ศึกยูโรปาลีกนะครับเที่ยงคืน 45 เช่นกันที่ได้คัดและก็จัดสรรให้นะครับเจ้าบ้านจากบุนเดสลีกาเยอรมันครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับจากฮอลแลนด์พรีเมียร์ครับซึ่งคู่นี้นะครับในนัดแรกที่เจอกันของยูโรปาลีกนะครับสัปดาห์ก่อนหน้านี้และในบ้านอาแจ็กซ์ก่อนนะครับนัดนั้นหนึ่งก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตครับสามารถบุกมาแล้วก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับซึ่งก็ยังถือว่าห่างมาเยอะนะครับยังคงสู้กันได้เพราะตามเพียงแค่ประตูเดียวแล้วก็นำเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นยังคงลุ้นสนุกนะครับสำหรับคู่นี้เอาละนะครับมาดูฟอร์มณปัจจุบันของคู่นี้กันหน่อยดีกว่าเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ตครับณตอนนี้5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้2เกมและก็แพ้ไป3เกมครับโดยนัดล่าสุดก็กลับมาเล่นในลีกนะครับก็เล่นในบ้านตัวเองเพิ่งจะแพ้คาบ้านให้กับยูเนียนเบอร์ลินไปด้วยสกอร์ 2-1 นัดก่อนหน้านี้ยูโรปาลีกก็บุกไปชนะอาแจ็กได้ 2-1 แหละนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะแพ้คาบ้านให้กับเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์4-1 ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าแฟรงก์เฟิร์ตนี่ก็คือทิ้งลีกแล้วก็มาเล่นในยูโรปาลีกเลยนะเพราะว่าในลีกก็ต้องบอกได้เลยว่าสู้เขายากแล้วนะครับแล้วก็จบอันดับนี้ได้ยากครับเพราะฉะนั้นแฟรงก์เฟิร์ตก็เลือกมาเน้นในถ้วยยูโรปาลีกค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษครับส่วนอัตราการทำกำไรของแฟรงก์เฟิร์ตครับใน5นัดหลังสุดนี้ก็สามารถทำกำไรมาได้2เกมนะครับก็คือ2เกมที่เก็บใช้ได้นั่นแหละนัดล่าสุดที่ว่าบุกไปเจอกับอาแจ็กซ์นะครับก็บุกไปต่อเขาปปาตากลมบุกไปชนะได้ 2-1 ก็กินเต็มส่วนอีกนัดหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องย้อนกลับไป5นัดก่อนหน้าเลยที่ว่าเจอกับโฮสไตน์คิวต่อเขาอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับก็สามารถถล่มเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์3-1 ก็กินเต็มพอดีเป๊ะๆกันไปครับแล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนหน่อยดีกว่านะครับอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้3เกมและก็แพ้ไป2เกมครับเกมล่าสุดกลับมาเล่นในลีกบุกไปเจอสโวเล่ครับก็สามารถเอาชนะมาได้ 1-0 ก่อนหน้านี้ก็แพ้คาบ้านในยูโรปาลีกให้กับแฟรงก์เฟิร์ตไป 2-1 นะครับแล้วก็นัดก่อนหน้าบุกไปเจออัลเมเรียซิตี้ก็สามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะได้1-0 ซึ่งก็ทางด้านอาแจ็กซ์นะครับก็เน้นในถ้วยนี้พอสมควรเหมือนกันครับส่วนอัตราการทำกำไรนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่ถึงแม้ว่าจะสามารถเก็บชัยมาได้3นัดก็จริง พวกเขาสามารถทำกำไรมาได้เกมเดียวครับใน 5 นัดหลังสุดนี้ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ 4 นัดก่อนหน้านะครับที่ว่าเจอกับทางด้านของ Go Ahead Eagles นัดนั้นเนี่ยต่อเขาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งสามารถเอาชนะมาได้ 2-0 ข้ามกำแพงพอดีและนัดที่เหลือนะครับหลังจากนัดนั้นมาไม่สามารถทำกำไรได้ล่าสุดก็บุกไปเจอสโวเล่ต่อเขา1ลูกชนะ 1-0 ยก และนัดก่อนหน้านี้ก็บุกไปเจออัลเมเร่ซิตี้ต่อเขาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งชนะได้เพียงแค่ 1-0 นะครับก็เสียครึ่งกันไปก็ต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มโดยรวมดีแต่อัตราการทำกำไรแย่ครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่านะครับนัดนี้ยากแน่นอนครับนัดแรกเล่นในบ้านอาแจ็กซ์นะครับไม่สามารถยันจบเสมอได้เป็นฝ่ายแพ้คาบ้านไปก่อน 2-1 นัดนี้บุกมาเจอเขาไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่มีสกอร์นำอยู่1-0นะครับเพราะว่า 2-1 ก็นำไปก่อน1นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าเสียเปรียบแทบจะทุกทางนะครับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเล่นในบ้านตัวเองเป็นฝ่ายต่ออาแจ็กซ์นะครับอยู่ที่ครึ่งลูกซึ่งแน่นอนนะครับว่าราคานี้เป็นราคาวัดผลแล้วก็ราคาวัดใจอยู่แล้ววัดกันที่ประตู2ประตูเท่านั้นนะครับเป็นบอลที่เน้นผลซะมากกว่าไม่เน้นยิงเยอะยิงเพิ่มอีกประตูหรือว่า2ประตูนะครับเพื่อเป็นการทิ้งให้แต้มห่างมากที่สุดซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าราคาแบบนี้วัดกันที่ประตู2ประตูซึ่งหากว่ามันมี2ประตูจบ 1-1 แฟรงก์เฟิร์ตก็เข้ารอบจบ 1-0 นะครับหากว่าแฟรงก์เฟิร์ตชนะก็เข้ารอบหากอาแจกนะครับจบชนะ 1-0 ก็เสมอกันไปแล้วก็ไปต่อเวลากันเอาซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่านะครับฟอร์มพักหลังนี้ของอาแจกมาดีก็จริงแหละแต่ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับซึ่งมาเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตถึงแม้ว่าแฟรงก์เฟิร์ตจะไม่มีโอมามามูชนะครับจอมถล่มประตูก็ตามอ่ะแต่สุดท้ายนะครับมันก็ไม่ได้พึ่งแค่กองหน้าตัวเดียวอ่ะมันมีทั้งกองกลางกองหลังมีตัวมาแทนที่ซึ่งตัวแทนที่ก็ทำประตูได้ดีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นทีมที่เหนือกว่าแล้วก็ได้เปรียบกว่ายังไงก็คงหนีไม่พ้นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเพราะฉะนั้นวางไปที่บอลต่อครึ่งลูกครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนัดนี้เกิดแน่นอนครับเอาละครับต่อกันยาวๆเลยครับกับศึกยูโรปาลีกไปเริ่มกันที่คู่ต่อไปนะครับที่ได้คัดและก็จัดสรรกันให้ครับเที่ยงคืน 45 เช่นกันนะครับเจ้าบ้านอินซีฟ้าขาวลาซิโอจากกาโชเซเรียอาอิตาลีครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิตอเรียเพลเซนครับจากลีกเช็กซึ่งในนัดแรกนะครับของยูโรปาลีกที่คู่นี้เจอกันก็เล่นในบ้านของวิตอเรียเพลเซนก่อนเป็นทางด้านของลาซิโอครับสามารถบุกมาแล้วก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 ถึงแม้ว่าลาซิโอนัดนั้นจะโดนใบแดงไปก็ตามนะครับ เอาล่ะนะครับมาดูฟอร์มของแต่ละทีมนะครับณปัจจุบันกันหน่อยดีกว่าครับเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างลาซิโอที่ได้กลับมาเล่นในบ้านครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้2เกมเสมอ2และแพ้ไป1เกมครับเกมล่าสุดนะครับก็กลับมาเล่นในลีกเจอกับอูดิเนเซ่ไม่มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นเสมอกัน 1-1 นัดก่อนหน้านะครับขนาดลาซิโอโดนไป2ใบแดงก็ยังสามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะวิตเรียพาวเซนมาได้ 2-1 นะครับซึ่งก็ค่อนข้างขาดพอสมควรก่อนหน้านี้ก็สามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะเอซีมิลานมาได้เลยนะครับด้วยสกอร์ 2-1 เช่นกัน ซึ่งโดยรวมพักหลังนี้ลาซิโอถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างดี ส่วนอัตราการทำกำไรของลาซิโอนะครับ5นัดหลังสุดนี้ก็สามารถทำกำไรมาได้2เกมนั่นแหละก็คือ2เกมที่สามารถเก็บชัยได้ล่าสุดก็คือเจอกับวิตเลียพาวเซนบุกไปต่อเขาครึ่งลูกชนะ 2-1 กินเต็มก่อนหน้านี้เจอกับเอซีมิลานเอซีมิลานเป็นฝ่ายต่อลาซิโอครับสุดท้ายเป็นลาซิโอบุกมาเฉือนชนะไปได้ 2-1 ลาซิโอก็กินเต็มกันไปครับแล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนนะครับจากเช็คเฟิร์สลีกหน่อยดีกว่านะครับวิตเลียพาวเซน5นัดหลังสุดนะครับของทีมเยือนวิตเลียพาวเซนครับรวมทุกรายการพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นติดเสมอไป2และก็แพ้ไป2เกมครับเกมล่าสุดก็กลับมาเล่นในลีกนะครับก็บุกไปเจอกับทางด้านของปาดูบิเซสนัดล่าสุดก็กลับมาเล่นในลีกนะครับบุกไปเจอกับปาดูบิเซนะครับก็ไม่มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นเสมอกัน 0-0 เพราะว่าต้องเก็บตัวมาเตะในยูโรปาลีกส่วนในยูโรปาลีกล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับลาซิโอไปนั่นแหละก่อนหน้านี้นะครับก็บุกไปเจอกับทางด้านของมาลาดาโบเลสลาฟนะครับก็สามารถบุกไปแล้วก็เอาชนะได้ด้วยสกอร์2-0ครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มโดยรวมนะครับย่ำแย่เป็นอย่างยิ่งส่วนอัตราการทำกำไรของวิตเลียพาวเซนนะครับก็สามารถทำกำไรมาได้เกมเดียวก็คือ1เกมที่ชนะนั่นแหละนัดที่ว่าบุกไปเจอกับทางด้านของมาลาดาโบเลสลาฟนะครับก็บุกไปต่อเขา1ลูกนะครับก็สามารถเอาชนะมาได้ 2-0 นะครับก็ข้ามกำแพงแบบพอดิบพอดีกินเต็มกันไปส่วนที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นนัดก่อนหน้านี้หรือว่านัดหลังสุดนะครับไม่สามารถทำกำไรได้เลยใน5นัดหลังสุดนี้กำไร1ที่เหลือขาดทุนยับแล้วนัดนี้นะครับพวกเขาก็บุกมาเจอกับลาซิโออีกครั้งหนึ่งนัดที่2ของ16ทีมสุดท้ายนะครับและในบ้านของลาซิโอนัดนี้ครับลาซิโอเป็นฝ่ายต่อวิตเลียพาวเซนอีกครั้งหนึ่งแต่ต่อค่อนข้างแพงพอสมควรครับอยู่ที่ลูกครึ่ง กับลูกควบลูกครึ่งนะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่านะครับยังไงการันตีสั้นๆง่ายๆเลยว่าลาซิโอไม่ข้ามกำแพงแน่นอนเพราะนัดที่แล้วก็เสียตัวหลักแล้วก็ตัวสำคัญไปนะครับ2คนด้วยกันจากการโดนใบแดงก็ซึ่งแบน2นัดนะครับนัดนี้2ตัวที่โดนแบนไม่ได้ลงแน่นอนครับถ้าถามว่าทีมที่แบบว่าเข้ารอบต่อไปผมมองว่ายังไงก็เป็นลาซิโอแต่ด้วยความที่ว่าเปิดมาราคาประมาณเนี้ยไม่ว่าจะจบเสมอหรือว่าลาซิโอชนะก็ตามแต่ด้วยความที่ว่าอย่างน้อยก็ต้องยิงให้ขาด2ลูกขึ้นไปกลับมาเล่นในบ้านความมั่นใจกลับมาก็จริงแหละแต่ผมมองว่าต่อเยอะเกินไปครับยังไงก็สามารถเอาชนะได้แต่เพียงแค่ประตูเดียวหรือไม่ก็จบเสมอเพราะฉะนั้นครับดูจากทรงไม่ข้ามราคานะครับกำแพงที่เปิดมาอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับทีมที่สามารถทำกำไรให้กับเราได้ครับไปทางไหนไม่ได้เลยจริงๆครับ ติดและเลือกเชียร์วางไปที่บอลรองครับลูกควบลูกครึ่งหรือว่าลูกครึ่งก็ได้วิกตอเรียพาวเซนครับดูแล้วจากทรงนัดนี้แพ้ไม่ขาดหรืออาจจะยันจบเสมอในเวลาได้ครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่วิกตอเรียพาวเซนเล่นดีแน่นอนครับ เอาละนะครับไปเริ่มกันที่คู่ต่อไปซึ่งก็ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับศึกยูโรปาลีกเช่นกันแต่ก็เตะดึกไปหน่อยนะครับตอนตี 3เลยเจ้าบ้านครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซซิดัดครับจากลาลิกาสเปนซึ่งในนัดแรกนะครับที่ทั้งคู่นี้เจอกันก็ไม่มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นครับเสมอกัน1-1แต่ก็เป็นแมนยูเนี่ยเกือบชนะไปได้แล้วนะครับสุดท้ายก็มาทำเสียจุดโทษนะครับให้กับโซซิดัดก็ซัดไปตีเสมอ 1-1 ครับเลยยังแบบว่าไม่ได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบมากกว่าและมาดูฟอร์มณปัจจุบันของคู่นี้กันหน่อยดีกว่าเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับณตอนนี้5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าโอ้โหสีฟ้าน้ำเงินเถื่อนนะครับก็คือยันจบเสมอค่อนข้างเยอะ5นัดหลังสุดนี้ครับรวมทุกรายการแมนยูครับสามารถเก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและก็เสมอไป4เกมด้วยกันครับล่าสุดกลับมาเล่นในลีกก็ยันเสมออาร์เซนอลได้ 1-1 นัดก่อนหน้ายูโรปาลีกก็บุกไปเสมอโซซิดัดครับก่อนหน้านี้ FA ครับก็เสมอกับฟูแล่ม 1-1 ในเวลาแล้วก็ตกรอบ FA ครับไปด้วยการแพ้จุดโทษ4-3 ครับ ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าเข้าสู่ช่วงย่ำแย่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างยิ่งครับส่วนอัตราการทำกำไรนะครับของแมนยูใน5นัดหลังสุดนี้รวมเป็นทุกรายการพวกเขาสามารถทำกำไรมาได้2เกมครับก็คือ2เกมล่าสุดที่จบเสมอทั้ง2เกมแหละล่าสุดเจออาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยบุกไปต่อแมนยูอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับสุดท้ายแมนยูยังจบเสมอ 1-1 นะครับแมนยูทีมรองกินเต็มและนัดก่อนหน้านี้แมนยูก็บุกไปเจอโซซิดัดนะครับโซซิดัดเนี่ยเป็นฝ่ายต่อแมนยูอยู่ที่ครึ่งลูกด้วยกันสุดท้ายจบเสมอ 1-1 นะครับแมนยูก็กินเต็มกันไปครับแล้วก็เป็น2นัดหลังสุดที่สามารถทำกำไรได้ใน5นัดหลังสุดครับส่วนฟอร์มของทีมเยือนนะครับ5นัดหลังสุดนี้โซซิดัดรวมเป็นทุกรายการพวกเขาสามารถเก็บชัยมาได้1เกมนะครับเสมอ1และก็แพ้ไป3เกม เกมล่าสุดนะครับก็เล่นในบ้านตัวเองแพ้คาบ้านให้กับเซบีย่าไป 1-0 ก่อนหน้านี้ก็จบเสมอกับแมนยูนัดก่อนหน้าก็บุกไปแพ้บาร์ซ่ากลับมา 4-0 นะครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่า4นัดหลังสุดรวมทุกรายการของโซซิดัดครับพวกเขาไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าย่ำแย่เป็นอย่างยิ่งครับส่วนอัตราการทำกำไรของโซซิดัดนะครับใน5นัดหลังสุดนี้ก็สามารถทำกำไรมาได้1เกมก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่5นัดก่อนหน้านี้เลยครับที่ว่าเจอกับเลกาเนสนัดนั้นเนี่ยต่อเลกาเนสครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกชนะได้ 3-0 ก็กินเต็มแต่พอนับเป็น4นัดหลังสุดที่ไม่ชนะใครไม่สามารถทำกำไรได้เลยครับล่าสุดแพ้เซบีย่าเสียนัดก่อนหน้าเสมอแมนยูเสียแพ้บาร์ซ่า 4-0 เสียนะครับแล้วก็แพ้เรอัลมาดริดคาบ้านในถ้วยโคปาเดลเรย์สเปนก็เสียอีกครับซึ่งก็นัดนี้บุกมาด้วยความที่ว่ามีฟอร์มย่ำแย่เป็นอย่างยิ่งกับโซซิดัดนัดที่แล้วหากไม่ได้จุดโทษนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าแทบจะแพ้ไปแล้ว 100% ครับแต่ก็มีจุดโทษมาเซฟช่วยชีวิตเอาไว้ได้ครับและนัดนี้ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเหย้าเยือนในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูโรปาลีกเล่นในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนัดนี้แมนยูก็เป็นฝ่ายต่อนะครับเพราะว่าได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองแล้วก็ต่อเหมือนนัดที่แล้วที่โซซิดัดต่อแมนยูเลยเปิดมาที่ครึ่งลูกครับวัดผลกันที่ประตูถึง2ประตูเท่านั้น ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าหากดูจากเกมที่แล้วจริงๆนะครับแมนยูก็อาจจะมีเล่นแย่พอสมควรแหละแต่จริงๆมันก็เล่นดี5นัดหลังสุดนี้ไม่แพ้ใครชนะ1เสมอ4แค่หนักไปทางเสมอและซึ่งแมนยูนะครับเล่นแบบว่านัดล่าสุดและกันที่ว่าเจอกับอาร์เซนอลเล่นด้วยกำลังใจแบบนั้นเล่นด้วยฟอร์มแบบนั้นนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าในบ้านเจอโซซิดัดนะครับผมว่ายังไงก็ไม่คณามือเพราะนัดที่แล้วหากไม่โดนจุดโทษก็น่าจะชนะไปแล้ว 1-0 และผมยังเชื่อว่านัดนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเอาชนะไปได้แล้วก็ผ่านไปถึงรอบ8ทีมสุดท้ายได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับเลือกไปทางไหนไม่ได้เลยจริงๆครับวางไปที่บอลต่อครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครึ่งลูกครับเลือกเชียร์และการันตีไปที่ปีศาจแดงแผลงฤทธิ์ครับเอาละนะครับมาถึงในคู่สุดท้ายน้องสุดท้องนะครับที่ได้คัดและก็จัดสรรให้นะครับยังคงอยู่ที่ยูโรปาลีกเช่นกันคู่สุดท้ายเลยตี 3ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ AC หรือว่า AZ ก็แล้วแต่นะครับอักมาจากฮอลแลนด์พรีเมียร์ครับ ซึ่งคู่นี้นะครับล่าสุดที่เจอกันนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกก็เล่นในบ้านอักมาก่อนนัดนั้นเนี่ยเป็นอักมาครับสามารถเอาชนะสเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์1-0นะครับนั่นคือล่าสุดที่เจอกัน และมาดูฟอร์มณปัจจุบันของคู่นี้กันดีกว่าเริ่มต้นด้วยเจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับสามารถเก็บชัยมาได้2เกมเสมอ1และก็แพ้ไป2เกมครับเกมล่าสุดกลับมาเล่นในลีกเจอกับบอร์นมัธไม่มีผลแพ้ชนะเกิดขึ้นเสมอกัน 2-2 ก่อนหน้านี้ก็แพ้อักมามา 1-0 แล้วก็นัดก่อนหน้าก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้านไปด้วยสกอร์1-0 3นัดหลังสุดไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับส่วนอัตราการทำกำไรของสเปอร์ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับใน5นัดหลังสุดนี้พวกเขาสามารถทำกำไรไปได้ถึง3เกมนะครับถึงแม้ว่าจะสามารถเก็บชัยมาได้2เกมก็จริงก็คือนัดล่าสุดที่ว่ายันจบเสมอบอร์นมัธเนี่ยบุกมาต่อสเปอร์อยู่ที่ปอปลาตากลมครับสุดท้ายจบเสมอทีมรองอย่างสเปอร์ก็กินเต็ม และก็นัดก่อนหน้านี้ที่ว่าบุกไปเจอกับอิปสวิชก็บุกไปต่อเขาครึ่งลูกครับบุกไปถล่มชนะไป4-1ก็กินเต็มกันไปครับแล้วมาดูฟอร์มของทีมเยือนกันหน่อยนะครับฟอร์มก็แทบจะไม่ได้ต่างจากเจ้าบ้านนะครับไม่ได้ดีมากมายขนาดนั้นอย่าง AZ อักมาครับ5นัดหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาสามารถเก็บชัยไปได้2เกมเสมอ2และก็แพ้ไป1เกมครับเกมล่าสุดนะครับก็คือในยูโรปาลีกแหละแต่เพราะว่าทางด้านของอักมานะครับสัปดาห์ล่าสุดก็ไม่ได้เตะในลีกนะครับก็อาจจะมีเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับเลยทำให้พวกเขาได้พักมากกว่าครับล่าสุดก็คือเจอสเปอร์ชนะ 1-0 นั่นแหละนัดก่อนหน้าก็เจอกับฮีเรนวีนก็บุกไปแพ้กลับมานะครับ 3-1 ก็ไม่แปลกเพราะว่าต้องเก็บตัวนะครับเพื่อมาเตะในยูโรปาซึ่งก็อักมานะครับบอกได้เลยว่านัดนี้มีความได้เปรียบเป็นอย่างยิ่งครับส่วนอัตราการทำกำไรของอักมานะครับใน5นัดหลังสุดนี้ก็สามารถทำกำไรมาได้2เกมก็คือนัดล่าสุดกับ5นัดก่อนหน้านี้ล่าสุดก็เป็นสเปอร์บุกไปต่อแหละนะครับสุดท้ายก็เป็นอักมาชนะได้ 1-0 กินเต็มแล้วก็5นัดก่อนหน้านี้ครับในยูโรปาลีกที่ว่าเจอกับกาลาแล้วก็5นัดก่อนหน้านี้นะครับในรอบเพลย์ออฟนะครับที่ว่าเจอกับกาลาก็ กาลาเนี่ยเล่นในบ้านตัวเองเป็นฝ่ายต่ออักมาอยู่ที่ครึ่งควบลูกสุดท้ายจบเสมอ 2-2 นะครับอักมาทีมรองก็กินเต็มกันไปครับแล้วนัดนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนัดแรกเล่นในบ้านอักมาก่อนอักมาเฉือนชนะได้ 1-0 ครับนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านของสเปอร์ส สเปอร์เนี่ยเป็นฝ่ายต่ออักมาอยู่ที่ลูกหนึ่งไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ราคาหลักอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งหรือว่า 1.25 ครับซึ่งก็ต้องบอกได้เลยว่าสเปอร์นะครับนักเตะตัวหลักๆก็เริ่มจะกลับมาแล้วเอาจริงนัดล่าสุดที่ว่าเจอกับอักมามันก็กลับมาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมถึงเล่นเป็นอย่างนั้นซึ่งเอาจริงมันก็ไม่ได้แปลกหรอกนะครับเพราะว่านักเตะแต่ละคนก็บาดเจ็บไปนานพอสมควรสุดท้ายกลับมาก็ต้องใช้เวลาเรียกความฟิตแล้วก็เรียกฟอร์มกลับมานะครับไม่ใช่แบบว่าเจ็บปุ๊บกลับมาลงเล่นฟอร์มดีเหมือนเดิมไม่มีทางเป็นงั้นแน่นอนครับ ซึ่งนัดเนี้ยผมมองดูแล้วนะครับโอกาสจบเสมอ ในเวลา นะครับหรือไม่ก็เป็นสเปอร์ชนะ 1-0 เนี่ยมีค่อนข้างเยอะแล้วก็ไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับกับดวลจุดโทษว่ากันไปสเปอร์ชนะได้1ประตูหรือว่า 2-1 ผมว่าโอกาสเนี่ยเป็นอย่างนั้นค่อนข้างเยอะเพราะสเปอร์ส่วนใหญ่เจอกับอักมาก็แทบจะเรียกว่าไงดีล่ะชนะไม่ค่อยขาดอยู่แล้วและยิ่งเป็นสเปอร์ในช่วงพักหลังนี่ก็มักจะเป็นอย่างนั้นหากไม่จบเสมอก็จะเฉือนชนะแต่ด้วยราคาที่เปิดมาผมมองว่าทางด้านของสเปอร์เนี่ยจะสามารถเฉือนชนะได้ไม่ 1-0 ก็ 2-1 จากราคาที่เปิดมาเพราะฉะนั้นดูจากทรงแล้วมันก็ไปรวมกับนัดก่อนหากว่าจบนะครับเป็นสเปอร์ชนะ 1-0 ก็จบเสมอรวม2นัดแล้วก็ไปต่อเวลากันเอามีโอกาสค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นครับทีมที่สามารถทำกำไรให้กับเราได้ครับไปทางไหนไม่ได้เลยจริงๆสเปอร์ยิงไม่ขาด2ประตูแน่นอนครับมากสุดก็ชนะเพียงแค่ประตูเดียวเลือกเชียร์และการันตีไปที่ AZ อักมาครับบอลรองวางไปที่ลูกควบลูกครึ่งดูจากทรงแล้วสเปอร์ชนะไม่ขาดแน่นอนครับการันตีไปที่ AZ อักมาซ่ากว่าครับเอาละนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ5ตัวชัวร์จริง5ตัวน่าเชียร์นะครับที่ได้คัดและก็จัดสรรให้ในค่ำคืนนี้ครับก็ก่อนจะจากลากันไปนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปในทุกๆวัน5ตัวนี้ผมชัวร์มาให้แล้วก็จริงผมการันตีมาให้แล้วก็จริงครับแต่พี่ๆก็อย่าลืมเอาไปคัดอีกทีหนึ่ง5ตัวนี้ไม่ชอบตัวไหนก็ตัดทิ้งหรือว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับก็จับแยกได้ หรือว่ายังไม่พอใจนะครับกับ5ตัวที่ได้คัดและก็จัดสรรให้ในหน้าช่องเข้ามารับแนวทางที่ชัวร์กว่าเข้ามารับแนวทางที่การันตีกว่าครับได้ในกลุ่มฟุตบอลที่ผมดูแลอยู่ได้เลยใครสนใจอยากเข้ากลุ่มครับเพื่อรับแนวทางการทำกำไรดีๆมีกินมีใช้ทุกวันสแกน QR Code ที่อยู่ตรงนี้นะครับหรือว่ากดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วทักหาผมได้เลยครับและสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำวันนี้กับเป็ดแมตช์เดย์นะครับก็ขออนุญาตขอเนื้อขอตัวนะครับแล้วก็กราบลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ